เฮ้ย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 เบรก
เหงาไงเลย
เออตามหาแฟนเหรอแฟนหายเหรอ
ใช่
เออแล้วรู้ได้ไงว่าอยู่นี่ล่ะ
รู้
ฮะ
รู้อยู่แล้ว
เอ้ยจัดมันจักรยานกลับด้วยได้ไหมอ่ะ
โอ้ยจะนั่งยังไงก่อน
เอ อปั่นจักรยานแล้วนึ่งออกกำลังกายเหรอคะที่รัก
ไม่มาหาเธอแหละ
ฮะ
มาหาเธอนั่นแหละ
หิวข้าวมาสิ
ไม่ไม่หิว
อะไรลองขี่สิขี่ไปทางนั้นสิ <laughs> โชว์สเต็ปหน่อยสิ อ่า แต่โอ๊ย ยกล้อ
ยกไม่ได้แล้ว
<laughs> จักรยานเล็กไปนิดนึงนะคะ ทุกคนดูนาง <laughs> นางอยู่นางหลับอยู่บ้านคนเดียว เช้าไงตื่นเช้ากันไปทำบุญก็เลยกลับมาก็เลยนางก็หลับดิฉันยังไม่ได้หลับเดี๋ยวคืนนี้จะให้นางขายทุเรียนก่อนดิฉันนะคะดิฉันจะงีบบ้านดิฉันยังไม่ได้นอนเลย
ทำไมเป็นเช่นนั้นล่ะอเจ้า
ก็เขายังไม่ได้นอนอ่ะ
เหรอ
น่ารักนักนะ หล่อด้วย
ดู
อ่ะชวนตรวจงานหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะเรือนหอเรา
ก็ไม่ขออะไรมากขอบ้านใหม่ขอที่ทำยากันยุงไว้เยอะหน่อย
<laughs>
แดงหมดแล้วเนี่ย
ไม่ได้ยุงใช่ตอนไลฟ์ไง
อือหือ
แต่ว่าแพ้
ใช่เป็นคนแพ้
ยุงมันจะมีทุกไอตัวไวรัสตรงไอ้นี่มันนะ
อืมเป็นคนแพ้ง่าย
เหรอ
เหมือนแพ้เธออ่ะ
เอ้ย
เออมาจีบแล้วก็แพ้ง่ายมากเลย
เอ้ ย เอ้ยปากหวานจังเลยวันนี้ต้องการอะไรคะ
ต้องการสัก หนึ่งที
เออ
อุบ้านใหญ่มากเลย
นี่ยังไม่เสร็จอันนี้เพิ่งชั้นเดียวนะเหลืออีกชั้นหนึ่งค่ะ
เหรอ
ฉันรักเธอเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอาดี
เออชั้นล่างเสร็จแล้วแต่อีกชั้นยังไม่เสร็จฉันรักเธอ
ใหญ่มากเอ้าหันหน้ามาทางนี้เหรอ
ใช่
เอาเหรอ
ถูกต้อง ถ้าหันออกไปนู่นวุ่นวายเพราะว่าเดี๋ยวมันมี
อ๋อ
โน่นนี่นั่นก็หันออกมาทางนี้
อู้ใหญ่มากเลยเนาะ
เออทุกคนว้าว
เอ้ ย
ทุกคนครับเจ้าของบ้านตัวจริงมาตรวจบ้านแล้วค่ะเออ
เออ เอออันนั้นอ่ะ
อะไรคะ
อันนั้นอ่ะต้องปรับนะ
โอเคค่ะตรงนั้นนะคะ
เออ
เดี๋ยวจะให้ช่างดูแลให้นะคะต้องการอะไรยังไงก็
เออ โอ้ยอ่าง
แจ้งได้ค่ะ
มันตื้นไปขุดเพิ่มหน่อย
อ๋อสระเหรอคะโอเค
ใช่ ต้นไม้สั่งมาเพิ่มหน่อยมัน
เออเออเออ
น้อยไปหน่อย
เออ
เดี๋ยวเอาภูเขาลงตรงนี้เลยนะ
เออเออคือเนาะ คือ เอาไปทางโน้นสิคะไปเชิญค่ะ
มันเดินไปทางไหน
ไปได้ค่ะ
ขุดดินมาแล้วเอามาปลูกให้เป็นแบบเดิม
คือนะ
อุ้ยใบไม้อันนี้แล้วเนาะมันแบบ
เขาเอาดินมาลงอีกไงตรงนี้ปรับดิน
โอ
ปรับห้น้าดินให้มันแต่ก่อนมันมันที่มันไม่เสมอกัน
ย
อันนี้ช่องอะไรอะคะ
ฮะ
ใหญ่มากเลย
ดูอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันป้าก็อยากรู้เหมือนกัน
ตรงนี้ร่มตรงนี้ร่มรื่นแน่นอน
ระวังนะลูกระวังเหล็ก
เลยอ่ะ
ฮะ
ตรงนี้แบบร่มรื่น
ก็เป็นสวนไง สวนของเราสองคน สวนเอเดน
อ๋อ นี่ต้นนี้ออกใบแล้ว เหมือนต้นใบเงินใบทองอ่ะ
บ้าอันนี้ก็ต้นทองกวาวที่บ้านไม่มีเหรอเขาอยากได้ต้นอันนั้นอะที่
เหรอ อืม
ที่คนที่บุรีรัมย์เขาเอามาจัดไอ้นี่กันอะ
อ๋อต้นสะแบงเหรอ
เออเออที่ฟ้าหญิงเสด็จอะ
ต้องติดต่อใครอ่ะ
ซื้อมาปลูกได้เยอะแยะเขาอยากเราอยากได้
อ๋อเหรอ
โอ้มาซะจนคนอื่นเขาจะกลับแล้วค่ะนางเพิ่งมานะคะสงสัยลูกเขยจะหิวข้าวแล้วนะคะ
ยังครับยัง หาแฟนไม่เจอ
เออ นะเอาก็แฟนหายเหรอตื่นมาสะดุ้งใช่ไหมแฟนหาย
หาย
เออ อะไรอ่ะ หรือว่าบรรยากาศก็จะอย่างนี้นะคะจะเย็นๆอยู่กันไป
ดูต้นไม้แบบใหญ่มากเลย
มันเด็กน้อย ได้ครับแม่ขึ้นรถไปเลย
จักรยานเหรอ
ได้บิ๊กอัพ
อย่าไปเหยียบท่อถ้าแตกมันมาจบจะเธอ
กลับแล้วค่ะทุกคนมาตั้งแต่ตอนเย็นๆนะ
ตีตีน เอ๊ะเธอแล้วเราว่าเราสั่งไอ้ของ ที่ว่าเป็นไอ้นี่อ่ะ
อะไรคะ
เอาขึ้นไปให้แม่ยัง
มาเอามาโทรศัพท์เครื่องนั้นกับไม้เออ
กับกระดาษ
เออ
ยังไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวดิฉันจะเดินกลับ เดินฉันไปเรื่อยๆ ไม่เอาป้าถ่ายคลิปเฉยๆ ไปกับลุงฟอร์ดไหมลูก <laughs> ลุงฟอร์ดเอามากันไปด้วย เรียกพี่ฟอร์ดไม่ได้นะเพราะว่าเขามีศักดิ์เป็นลุง เขาเป็นแฟนป้าเขาก็ต้องเป็นลุงเขาเรียกว่าลุงฟอร์ด <laughs> เขามีศักดิ์เป็นลุงนะเขาก็เป็นผัวป้ารู้ไหม เออ นะ จบ ขับมาเต
เอาไปไหน
เย็นๆ
ไม่นานหรอก
ฮะ
ไม่นาน
อืมเอาไปด้วยถือไปด้วยถือไปด้วย ไป
ไป
กลับไปก่อนเลยฮะ
See you
อะไรอ่ะ
See you เจอกันที่บ้าน
<laughs> เออ <laughs> ดื้อมากทุกคนทำไมไม่ขี่มอเตอร์ไซค์มาล่ะจะได้รับแฟนกลับไปด้วย
หากุญแจไม่เจอ
โอ้ย แล้วจักรยานก็ไม่ซ้อนท้ายไม่ได้ <laughs> ดื้อมาก